รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชกันนะครับในยุคสมัยที่ตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องของการขายของออนไลน์เนี่ยได้รับแรงส่งจากวิกฤตโควิดผมพูดได้ถูกต้องแน่นอนครับเพราะว่าเป็นยุคที่จะต้องหาช่องทางของแพลตฟอร์มของออนไลน์นั้นขึ้นมาทำให้ธุรกิจนั้นไปต่อได้และสิ่งที่ผ่านมาในช่วงประมาณ10 เดือนเต็มๆนี่นะครับได้พิสูจน์แล้วครับว่าโมเดลที่หาทางออกได้ดีที่สุดและกลายเป็นบริการใหม่เกิดขึ้นในเมืองไทยเช่นกันนะครับ
คือเราเป็นบริษัทคลังสินค้าจริงๆเนี่ยแหละครับฉะนั้นแล้วเราจะมีพื้นที่ให้ลูกค้าเนี่ยเอาของมาเก็บในคลังของเรานะครับผมเราก็จะให้บริการเก็บของแพ็คของส่งของให้แทนร้านค้านะครับผมแต่อีกส่วนหนึ่งของเราเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของระบบจัดการนะครับ
อ่าฮะ อืม ครับ
ระบบจัดการของเราเนี่ยต้องไปเชื่อมต่อกับช่องทางการขายนะครับ
อือฮึ
รับออเดอร์มาจัดการข้อมูลบอกลูกค้าว่าต้องเติมของอะไรหรือว่าของเขาเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผมฉะนั้นมันเหมือนกับความรู้สึกของผมคือเหมือนกับการเอาคลังสินค้าเนี่ย
อืม อือฮึ
นะครับมาขึ้นบนคลาวด์นะฮะ
นะ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยไม่ต้องยุ่งไม่ต้องแตะสินค้าไม่ต้องมานั่งดูสินค้าอีกเลยมันก็ทำให้การทำงานเหมือนกับเบาง่ายลอยตัวอยู่บนอากาศ
พูดถึงเรื่องของคำว่า cloud เนี่ยทำให้ทุกคนนึกไปถึงเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆอยู่ในระบบของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเราเอาเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสต็อกของลูกค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีวิธีคิดขึ้นมาจากจุดอะไรครับ
คืออย่างแรกก่อนนะครับคือเราเป็นบริษัทคลังสินค้าจริงๆเนี่ยแหละครับฉะนั้นแล้วเรา
อ่าฮะ
จะมีพื้นที่ให้ลูกค้าเนี่ยเอาของมาเก็บในคลังของเรานะครับผมเราก็จะให้บริการเก็บของแพ็คของส่งของให้แทนร้านค้านะครับผมแต่อีกส่วนหนึ่งของเราเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของระบบจัดการนะครับ
อ่า อืม อ๋อ ครับ
ระบบจัดการของเราเนี่ยต้องไปเชื่อมต่อกับช่องทางการขายนะครับ
อือฮึ
รับออเดอร์มาจัดการข้อมูลบอกลูกค้าว่าต้องเติมของอะไรหรือว่าของเขาเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผมมันเลยอีกครึ่งหนึ่งมันเป็นเรื่องของระบบ
อืม อ่า
ฉะนั้นมันเหมือนกับความรู้สึกของผมคือเหมือนกับการเอาคลังสินค้าเนี่ย
อือฮึ
นะครับมาขึ้นบนคลาวด์นะฮะ
นะ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยไม่ต้องยุ่งไม่ต้องแตะสินค้าไม่ต้องมานั่งดูสินค้าอีกเลยมันก็ทำให้การทำงานเหมือนกับ
อืม
เบาง่ายลอยตัวอยู่บนอากาศเงี้ยครับผม
อ๋อถ้าผมจะเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคืออาจจะไม่ต้องนานมากก็ได้เรามีธุรกิจที่เรียกกันว่า warehouse อยู่ใจกลางเมืองถูกไหมฮะแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยยังคงต้องดูงานหลังบ้านด้วยตัวเอง
อ่าครับ อืมอืม
แต่ถ้าอย่างนี้คืองานหลังบ้านเราดูให้ด้วย
ใช่ครับผมคือ้
โอ ครับอืม
การทำงานแบบสมัยก่อนเนี่ยครับความแตกต่างหลักๆคือเพราะว่าการทำงานคลังแบบปกติขายของเนี่ยมันคือการเอาส่งเข้าห้าง
ฮะ ใช่
หรือส่งเข้าร้านขายของครับผมแต่สมัยเนี้ยมันคือการส่งไปที่บ้านเลยครับฉะนั้นแล้ว
ครับ อ่าถูก
มันคือของอยู่ที่คลังคลังอีกทีปุ๊บก็คือบ้านเลยไม่มีที่อื่นแล้วครับผม
อ่าฮะ อ๋อไม่มีที่อื่นแล้ว
ใช่ฉะนั้นแล้วคลังมันเลยเป็นการทำงานที่ไม่เหมือนกันมันไม่ใช่การทำงานแบบจัดการเองแล้วมันเป็นการทำงานแบบอัตโนมัติ
ครับอืม อ่าฮะ อืม
มาปุ๊บแพ็คเป็นกล่องไปรษณีย์ส่งไปให้ที่บ้านเงี้ยครับผม
ครับ อ๋อ
ก็เลยเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ถ้างั้นบริการที่เราครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าดูแลบริหารจัดการเรื่องสต็อก
ครับ
เรื่องการจัดส่งด้วย
จะส่งด้วยครับผมใช่ครับแต่จัดส่งเนี่ยเราจะไม่ได้ทำเองเราจะมี partner ของเราครับ
จะส่งด้วย อ่าฮะ แต่หัวใจของเราจะอยู่ตรงที่บริหารจัดการข้อมูล
ใช่ครับจะอยู่ที่คลังสินค้าครับผม
ซึ่งอันนี้ถือว่าสำคัญที่สุด
ใช่ครับ
อ๋อครับฮะเราตั้งมานานแล้วยังครับสำหรับระบบนี้
ปีนี้ปีที่5แล้วครับ
ปีที่5แล้วเหรอแต่ว่ามันเริ่มมีแรงส่งและทำเราให้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องก็คือในตอนเกิดโควิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับคือ3 ปีแรกที่ผ่านมามันจะค่อยๆเหมือนกับทดลองไปเรื่อยๆทำฮะเริ่มจากทำกันเองทำให้เพื่อนฮะจนปี2ปีหลังโดยเฉพาะ3เดือนที่ผ่านมาอะไรพวกนี้ก็คือมันจะยอดขึ้นจนกระทั่งเราเลยล่าสุดเราเพิ่ง
ใช่ ครับ
raise fund ไป Series A ครับ
อ๋อ
มันเพราะว่าผลพลอยได้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราเป็นสตาร์ทอัพตอนนี้แสดงว่าโควิดจริงๆเนี่ยมันเป็นวิกฤตก็ถูกอยู่แต่มันเป็นโอกาสสำหรับในวงการของ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ถูก ใช่ครับอีคอมเมิร์ซ
Cloud Service อ๋อ
ใช่ครับ โลกมันหมุนเร็วขึ้นฮะพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปแล้วฮะคือหลายๆอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโควิดไม่ได้เป็นตัว
ใช่ ใช่
disrupt มันเป็นตัวเร่งเฉยๆ
อืม
อีคอมเมิร์ซมาอยู่แล้ว
ครับ
มันแค่ถูกเร่งให้มันมามากขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยซื้อของออนไลน์มาก่อน
อ่าฮะ อืม ถูก
มันก็เลยมีความจำเป็นต้องซื้อเพราะว่าไม่มีทางเลือกไงครับผม
อืม ใช่
ฉะนั้นแล้ว พอมันถึงจุดที่ต้อง distance ไปไหนไม่ได้เงี้ย
อ่าฮะ ครับ
การจัดการทุกอย่างผ่านออนไลน์ซื้อของจะเป็นแบงก์จะเป็น
อ่าฮะ
Grab เงี้ยทุกอย่างเลยเป็นผลบวกไปหมดเลยครับซึ่งเราเป็นคลังสินค้าคลังสินค้าเราอ่ะไม่ได้รับผลโดยตรงจากตรงนี้แต่คนขายของเขาขายมากขึ้นขายดีขึ้น
อืม อ๋ออ่าฮะ ครับ ใช่ อ่าฮะ
เขาขายดีขึ้นเราก็มีบริการของเราที่ขายดีขึ้นด้วยเช่นกันเงี้ย
ครับเพราะฉะนั้นหัวใจเรายังคงอยู่ที่ตัว warehouse กับระบบจัดการข้อมูล
ครับผม
ถ้าสมมุติไม่มีโควิดเลยเนี่ยเราประเมินไหมครับว่าโมเดลเราจะไปได้ใช้เวลามากกว่านี้อีกไหม
คือถ้าไม่มีโควิดเลยครับผมธุรกิจเราจะเหมือนกับค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆครับผมสมมติว่าในจุดที่เราอยู่ตรงจุดเนี้ย
อ่าฮะ อืม
มันต้องใช้เวลาสัก3ปีกว่าจะถึงเนี่ยครับแต่โควิดนะครับตอนที่เกิดมาครับเดือน3นะฮะเดือน3เรามีออเดอร์กล่อง
ฮะ ครับ
นะครับที่ส่งออกจากคลังเราเนี่ยอยู่ที่ 45,000 ออเดอร์ต่อเดือนนะครับ
ต่อเดือน
เดือน4มันกลายเป็น 80,000 ออเดอร์ต่อเดือน
อีกเท่าหนึ่งเลย
ครับผม
โอ้โห
เดือน5
ฮะ
มันกลายเป็น 150,000 ออเดอร์ต่อเดือนครับผม
อีกกว่าเท่าอีก
ใช่ก็คูณ2คูณ2คูณ2 ขึ้นมาเลยครับทันทีเพราะว่า
โอ้โห อ่าฮะครับ
ทุกคนมันซื้อของออนไลน์จริงๆครับมันช่วงนั้นคือคนไปไหนไม่ได้เลยแล้วยังต้องกักตุนสินค้าแอลกอฮอล์ไหนจะหน้ากากอนามัยไหนจะอะไรอีก
จริง อ่า อ่าถูก กระดาษชำระอะไรต่างๆโอ
ใช่อุปกรณ์ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยหนังสือเนี่ยคือทุกอย่างมันมาหมดเลยครับ
้ อืมอืม ฮะ
และถึงแม้ว่าหลังจากจุดโควิดไปถึงตอนนี้เราเปิดเมืองกันแล้วออเดอร์เราก็ยังทรงๆอยู่ที่หลักแสนกว่าครับคือมัน
โอ้โห
ถ้าเกิดเราเทียบว่าจากก่อนที่เรามา 40,000 กว่าจนถึงแสนกว่าเนี่ยมันถูกเร่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันแป๊บเดียวเองครับ
ครับ อืม อ่าฮะ
ฉะนั้นแล้วแบบมันเหมือนกับมันซื้อเวลา3ปีที่ต้องน่าจะเสียไปจากการค่อยๆโตมาเนี่ยมัน
แค่3 เดือน
ปุ๊บ มันจบมันแค่3เดือนเลยทีเดียว
โอ้โหเรียกว่าโชคช่วย
เรียกว่าโชคดีฮะคือเราอาจจะอยู่ในธุรกิจที่มันกำลังมาอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์พลิกผันที่เป็นวิกฤตเนี่ย
<laughs> อ่า ใช่ ครับ อ่าฮะ
อะไรที่มันจะมามันจะมาเร็วขึ้นเงี้ยครับ
อ่าฮะคือถ้าฟังดูอย่างนี้ก็แสดงว่าสินค้าต่างๆที่อยู่ในบริการของ MyCloudFulfillment เนี่ยตอนนี้คือเราบริการในประเทศไทยเป็นหลักหรือเปล่าครับ
ครับประเทศไทยเป็นหลักตอนนี้ครับผมแต่ว่าเป้าหมายถึงไปปีหน้าเราจะไปถึงที่ประเทศอื่นด้วยเช่นกัน
อ๋อ อ่าฮะ เลยฮะหมายถึงว่าบริการจะส่งออกนอกต่างประเทศด้วย
หมายถึงว่าเราส่งออกหน้าต่างประเทศอยู่แล้วครับแต่ว่าเราจะไปเปิดคลังที่ต่างประเทศด้วยครับ
ใช่ โอ้อย่างนั้นเลยนี่คือแผนที่เราจะไป
ใช่ครับ
เรามองไว้ไหมครับว่าจะเป็นประเทศไหนยังไงฮะ
เวียดนามครับผม
ทำไมต้องเวียดนาม
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับ อีคอมเมิร์ซนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะอยู่ที่เอเชียนะครับ
ครับ อืมถูก
แล้วก็เติบโตสูงสุดในเอเชียคือ Southeast Asia นะครับเอเชียตะวันออกเฉียง้ใต้นะครับ
อืม โอ ครับอืม
อันดับหนึ่งของธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันคืออินโดนีเซียอยู่แล้ว
อ่าฮะ
รองมาคือไทยเลยถือว่าเราใช้ได้
ใช่ อ่าฮะ
รองมาจากนั้นก็เป็นเวียดนาม
เวียดนามอืม
อินโดนีเซียเนี่ยมันดีมันใหญ่แต่มันค่อนข้างเต็มแล้วครับคนมันซื้อของออนไลน์กันเป็นกิจวัตรแล้วเขาไม่ไปซูเปอร์กันแล้วอะไรเงี้ย
ครับ เลอ อ๋อ
คือมันถือว่าใหญ่แต่มันก็ไปแล้วก็ช้าไปแล้วนิดนึงครับแต่อย่างเรากับอย่างเวียดนามเนี่ยมันกำลังมาแรงมากและมีโอกาสอีกเยอะมากใช่ครับ
ครับ คู่กัน อืมฮะ
คือข้อดีของประเทศไทยอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วกำลังจ่ายตังค์ของคนซื้อของออนไลน์ครับ
ใช่
มีเงินจ่ายตังค์ต่อหัวเนี่ยประมาณ 6,000 บาทต่อปีนะเท่ากันกับค้นอินโดเลย
อือฮึ โอ เหรอเออ
เท่ากันเลยครับเพียงแต่ว่าตลาดเรายังเติบโตไปได้อีกเยอะอย่างอินโดเนี่ยคนเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสัก70กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ครับ โอ้โห
ของไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่60เองคือเรายังมีโอกาสที่ไปอีกเยอะใช่ครับ
โตได้อีกอืมแล้วเวียดนามก็เป็นประเทศที่น่าสนใจด้วย
ใช่ใช่ครับกำลังซื้อใช้ได้เหมือนกันครับการเติบโตเร็วกว่าเราอีกครับในการขึ้นมาครับมาที่หลังเราแต่อัตราการเติบโตสูงกว่าอีก
นะ ครับ อืม เลยฮะ แต่อ๋อมันคือจะแซงเรามากกว่า
ใช่เป็นไปได้ยากมากเลยครับ
อ๋อครับฮะนี่คือแม้ว่าจะอาจจะเป็นแผนระยะกลางที่เราจะไปเวียดนามก็ตามนะครับแต่ว่าคุณเมฆมองไหมว่า MyCloudFulfillment เนี่ยระยะไกล เราจะขึ้นไปเป็นอะไรในโมเดลธุรกิจนี้
ครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายของบริษัทนี้เลยครับผมมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่าเราอยากช่วยให้คนขายของครับ
อืม ครับ
จัดการได้ง่ายขึ้นและเติบโตได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับผมจัดการง่ายเติบโตเนี่ยยิ่งวันยิ่งวันมันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆครับคือยุคการขายแบบเก่ามันกำลังจะหายไปครับยุคการขายแบบใหม่มันกำลังจะเข้ามาครับการแบบเปิดร้านไป
ใช่ อืม ถูก เข้ามาอืม อืม
community mall เงี้ยมันจะ
จริง
หายไปเรื่อยๆใช่ครับ
หายไปเรื่อยๆถูกอืม
แต่ออนไลน์หรือว่าขาย Shopee Lazada ด้วยขาย Facebook ด้วยมันกำลังจะมาขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งยิ่งทางไปข้างหน้าขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
การจัดการช่องทางการจัดการสต็อกมันยากขึ้นอย่างเงี้ยครับหน้าที่ของเราคือที่เรามองเห็นในแบบ
อ๋อ
4-5 ปีเนี่ยคือว่า
อืม
เราไม่ได้เป็นคนเก็บของแพ็คของเฉยๆครับนั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราทำแต่ส่วนหลักที่เราทำคือเราช่วยให้เขามีกำไรดีขึ้น
ครับ อืม อ่า
ขายได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับผมแล้วก็จัดการต้นทุนได้ดีขึ้น
โอ้โหท่านผู้ชมครับ คือถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยทำให้หลายคนนึกถึงเลยนะครับว่าทำไมเทคโนโลยีสมัยใหม่ ถึงได้เป็นตัวบริหารการจัดการงานหลังบ้าน และที่สำคัญคือสามารถเป็นที่ปรึกษาไกลๆได้ด้วยว่าคุณจะสามารถทำธุรกิจ และมีกำไรได้อย่างไรในยุคที่วันนี้เทคโนโลยีมาแน่นอนครับโควิดเป็นตัวเร่งในหลากหลายธุรกิจที่ได้โอกาสในจังหวะนี้นับจากนี้เป็นความท้าทายของเขากันแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณนิธิสัจจทิพวรรณหรือว่าคุณเมฆนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการและผู้ร่วมก่อตั้ง MyCloudFulfillment ในรายการ BTimes นะครับขอบคุณครับเมฆครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมและทั้งหมดนี่คือ BTimes นะครับและกลับมาพบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าสวัสดีครับ